ฮัลโหล สวัสดีทุกคน นี่เพ่ยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมาถึงไทเปแล้วนะคะ เราวันนี้เราเพิ่งเลิกงานแล้วก็นัดรูมเมทไว้ รูมเมทที่อยู่ด้วยกันปีหนึ่งนะคะ แล้วต่อมามหาลัยเขาก็ไปต่อที่ไถจง แล้ววันนี้ก็คือแบบ ปีหนึ่งต้องเจอกันครั้งหนึ่งอะคือแบบเวลาปิดเทอมอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาทำงานที่ใกล้ๆไทเป แล้วก็วันนี้ก็นัดเจอกันนะคะ เดี๋ยวดูนางอยู่ไหน เจอแล้วค่ะ ฮัลโหล你是谁？你是谁？你叫什么？
是你的老朋友。
老朋友，你叫什么？อาเชียวนี่รูมเมทของเรานะคะ แล้วก็ดูนางค่ะ โอ้โห ซื้อเต็มเลยจ้า เราก็กินอิ่มแล้ว อิ่มไหมคะ吃饱吗？
你说什么？
吃饱吗？
包啊，
你要说อิ่ม
อิ่ม
อิ่มมาก
อิ่มมาก
ใช่ ตอนนี้ก็คือกินอิ่มมากนะคะ แล้วก็ได้
ได้吗？ได้
ได้ไหมทุกคนเขาถามมาได้ไหม ได้ไหม โอเค ก็กินอิ่มมากนะคะ แล้วก็ร้านนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบออกต้มยำหน่อย ก็คือถือว่าในไทเปก็ถือว่ารสชาติโอเคเลยแหละ แต่แบบถ้วยหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท แล้วเก็บค่าบริการก็โอ้โหเกือบสามร้อย ตอนนี้เราก็จะไปหาร้านกาแฟนะคะ ไปนั่งเมาส์กันเพราะไม่ได้เจอกันนานมาก เจอกันครั้งล่าสุดก็ปีที่แล้ว我们大概去年几月见？七月吗？好像暑假。
好像是吧，七月差不多，
ก็ประมาณ
也是暑假的那时候。
ก็ประมาณช่วงปิดเทอมใหญ่ ก็ปีละครั้งอ่ะ ก็ตั้งแต่ออกจาก เอ่อที่อยู่ด้วยกัน โอเคเนาะนะคะ เป็นร้านกาแฟที่เราชอบมาก เพราะว่าเครื่องดื่มโอเค แล้วก็ราคานักเรียน ออกมาแล้วเราได้คู่หนึ่งนะคะ เป็นรองเท้าใส่ทำงาน เพราะว่ามันลื่นแล้ววันนี้ก็คือเกือบจะล้มอีกรอบหนึ่งเออ ก็หัวเกือบฟาดพื้น เออ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ายางตรงข้างล่างมันไม่มีแล้วค่ะ เราก็จะเข้าไปในร้านนี้กินน้ำแข็งใส เพราะว่าร้านกาแฟคนเต็มนะคะ เดินจากไทเปมาจนถึงจงซันอ๋อป้ายหนึ่งเลย จะเข้าไปนะคะ 谢谢，拜拜，拜拜，阿秀，拜拜。
เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตสีผมซะหน่อยกับสีผมครั้งแรกนะคะ ก็คือทำไปหลายชั่วโมงมาก แล้วก็นี่ก็คือวันที่ห้า เมื่อวานเพิ่งสระผมไปครั้งเดียวก็แบบอ่อนลง เออ อัปเดตสีผมนะจ๊ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพอกัดสีผมเนี่ย สีผมเรานะก็แบบ คือไม่รู้อะของเราก็คือเหมือนเวลาโดนน้ำอะมันอุ้มน้ำแล้วมันเหมือนแบบวุ้นเส้นที่แบบ อุ้มน้ำจนแบบมันอืดอะเออ แล้วแบบคือถ้าสมมติมันเปียกใช่ปะก็คือแบบสางแล้วแบบถึงแค่ตรงเนี้ย แล้วมันก็จะไม่ลงมาเพราะผมมันเสียแล้วไง แล้วก็แบบ คือผมก็คือถ้าเวลาแห้งอะมันก็จะชี้ฟู อันนี้คือแบบมีการแบบทาน้ำมันมะพร้าวอะไรเงี้ย ก็คือให้มันแบบไม่ฟูขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ตอนเราทำงานเราก็คือเปียไง เราไม่กล้ามัดเพราะถ้ามัดอะมันจะฟูมากๆ เราแบบเหมือนสิงโตอะก็คือผมเสียมากแล้วข้อดีมันก็มีก็คือ ถ้าสมมติเราเปียใช่ปะเราไม่จำเป็นต้องลอน ก็คือปล่อยปุ๊บอ่ะเนี่ยมันก็อยู่นานมาก ก็คือทรงมันก็จะอยู่นาน เพราะว่าผมมันเสียแล้ว ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องลอนนะคะ ก็คือแค่ม้วนๆแล้วค้างคืนไว้มันก็อยู่ได้นานมาก อันนี้ก็คือสีโอเค ก็คือต้องบำรุงอะค่าย้อมอะไม่เท่าไหร่แต่ค่าบำรุงอะก็คือแบบหลายตังค์มาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครจะย้อมก็เออคิดดีๆแต่แบบเราว่าก็โอเคนะ เราก็ชอบก็คือตอนเราย้อมไม่ได้เราก็ไม่อะไรนะ แต่แบบพอโดนคนทักนานๆก็คือใครเห็นแล้วเขาบอกเฮ้ยพี่ผมเหมือนคนแก่เลยมันเข้าใจอารมณ์ว่าแบบมันเสีย self มากก็คือแบบทำให้เราไม่มั่นใจแล้วแบบเฮ้ยเราแก่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเออแต่แบบช่างเถอะเราต้องมั่นหน้าสิย้อมไปแล้วใช่ปะล่ะก็ก็ชอบอยู่นะสีเนี้ยแต่ฝั่งนี้คือถ้าสมมติว่าเปิดเนี้ยมันก็จะขาวๆหน่อยเพราะตรงนี้ก็คือเหมือนกัดขาวเกินไปมั้งหรือยังไงไม่รู้โอเคโดยรวมก็แบบนี้นะคะติเมื่อก่อนผมไม่เสียมากก็คือประมาณ เป่าผมประมาณสิบนาทีอะสิบสิบยี่สิบนาทีมันก็เริ่มแห้งใช่ไหมแต่อันเนี้ยต้องเป่าแบบเป็นชั่วโมงอะแล้วคือแบบผมมันติดมาก
เราเข้ามาอยู่ในวัดสันแล้วก็อยากจะบอกว่าพอย้อมผมสีนี้แล้วเหมือนเสียหลักมาก ก็คือเราเป็นสายสีสดใสแล้วก็ลายดอก แต่พอย้อมสีนี้แล้วไม่รู้จะแต่งตัวแต่งหน้ายังไงเลย ก็คือแบบ เหมือนเสียหลักอะเออแต่ก็สักครั้งในชีวิตก็คือกัดแค่ครั้งเดียวพอ แล้วก็ก็คือแบบสีเทาใช่ป่ะพอสีมันตกก็ไปย้อมสีอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็เออพอผมใหม่มาก็จะไม่กัดอีกครั้งเดียวในชีวิตแฮชแท็ก ครั้งเดียวในชีวิตก็เกินพอนะคะ เราก็คือซื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดูสภาพ เยอะมาก แล้วก็มีตกอันนึง <laughs> เห็นไหม ก็คือของเยอะมาก โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ